อันนี้เนี่ยเป็นอุโมงค์ลอดแม่น้ำแห่งแรกนะคะ ซึ่งเราจะข้ามฟากไปอีกฟากหนึ่งได้เลย พามาดูไฟกันที่เดอะบันนะคะ เป็น Sightseeing Tunnel เป็นอุโมงค์ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นทางเชื่อมไปใช่ไหม ซึ่งตอนแรกเขาจะจ้างคนของดิสนีย์มาทำไฟนะคะ แต่ว่าแพงก็เลยไม่เอา <laughs> ก็เลยทำเอง ก็ได้ออกมาเดี๋ยวไปดูกันว่าไฟจะสวยขนาดไหนค่ะ ซื้อตั๋วแล้วนะคะ จริงๆเรามี 4 คน แต่เขาก็ประหยัดกระดาษค่ะ เห็นไหมคะ รักโลกค่ะ 50 คูณ 4 จ่ายตังค์ไปเรียบร้อย อันนี้เนี่ยเป็นอุโมงค์ลอดแม่น้ำแห่งแรกนะคะ ซึ่งเราจะข้ามฟากไปอีกฟากหนึ่งได้เลย มันจะเป็นรถรางข้ามไปอีกทีหนึ่งใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะคะ จุคนได้ 30 คน แล้วก็ลึกลงไปใต้น้ำเนี่ย 9 เมตร รอบๆเนี่ยมันจะเป็นแบบกระจกใส 360 องศาทำให้เห็นเหมือนกับว่าเราเห็นแสง LED ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างใน แค่ทางลงมานะคะ ก็ตื่นเต้นแล้วทำ painting เป็นอควาเรียมเลย โห I wanna be where the people are. I wanna see 'em
I wanna see 'em dancing.
เป็น mermaid ค่ะ <laughs> คือจอทีวีนะคะทุกคนที่ทุกคนดูอยู่ ทีวี นี่อ๋อมีแค่นี้ ซึ่งจริงๆ ค่าข้ามเนี่ย 250 บาทนะคะ ก็ถือว่าแพงเหมือนกัน แต่ก็เอาประสบการณ์ ว้า ท่องบาดาลท่องลาวา ท่องอวกาศ ออกไปนอกกาแล็กซี่แล้วค่ะ โอ้ เขาทำกลับมาเหมือนขึ้นเป็นแบบขึ้นมาเป็นป่า ลงมาจากน้ำใช่ป่ะแล้วต่อเนื่องจากอุโมงค์แล้วขึ้นมาก็เลยเป็นป่า